罗。 ปู่ทวดวัดช้างให้ผู้ที่นับถือหลวงปู้ทวดเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้น่าเลื่อมใสศรัทธามีเรื่องราวอภินิหารที่เล่าสืบต่อกันมานานกว่า400ปีจนกลายเป็นที่มาของคําว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ําทะเลจืดในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตท่านได้ขออาศัยเรือสำเภาเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธย,ยาแต่ระหว่างทางเกิดพายุลมมรสุมทําให้เรือสำเภาต้องจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่งจนน้า มหมดลูกเรือต่างพากันคิดว่าตั้งแต่เดินเรือมาไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนแต่เมื่อได้รับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือก็เกิดเหตุการณ์ที่ทําให้ทุกคนลําบากจึงคิดวางแผนปล่อยล้วงปูทวดไว้ที่เกาะทว่าท่านไดแสดงอภินิหารด้วยการจุ่มเท้าซ้ายลงในน้ําทะเลปรากฏว่าน้ําบริเวณน,นั้นกลายเป็นน้ําฉืดที่สามารถดื่มกินได้ทําให้เจ้าของเรือต้องขอขมาท่านและนิมนต์ท่านขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธ ที่ยาต่อ ในขณะที่บางตำนานก็เล่าว่ามีโจรสลัดจับท่านขึ้นเรือเพื่อหวังลองดีแต่เรือกลับแล่นต่อไปไม่ได้ลอยอยู่กลางทะเลหลายวันจนน้าดื่มหมดท่านจึงจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเลทําให้น้ําทะเลบริเวณที่ท่านจุ่มเท้าลงไปกลายเป็นน้ําจืดให้ดื่มกินเหล่าโจรจึงเกิดความศรัทธากลับไหว้ขอคม,มานําท่านกลับมาส่งเมื่อประชาชนรู้ข่าวก็พากันเลื่อมใสท่านนับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ ยังมีความเชื่อด้วยว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีแห่งวัดเจดีตำบลฉลองอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นลูกศิษย์ของลุงผู้ทวดที่รักษาสัจจะวาจาในการดูแลรักษาวัดเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาและนี่คือเรื่องราวของลุงผู้ทวดที่ผู้คนนั้นต่างเคารพนับถือครับฝากกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ